เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นลิปโป้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมสำหรับลิปโป้ของผมเองนะ ก็มีน้องคนนึงขอมานะครับ ก็ทำให้แล้วนะสำหรับคลิปลิปโป้นะครับทุกคน โอเค ก็ต้นเกมผมก็จะมาลากแดงของฝ่ายตัวเองออกก่อนนะครับ เพื่อกัน invade นะ สำหรับ offlane นะควรทำแบบนี้นะครับทุกคน ก็จะได้ปลอดภัยช่วงต้นเกมด้วยนะ buff เรา ยังไงเพื่อน โอเค ก็ฟาร์มไปก่อนครับ ช่วงต้นเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แล้วลิปโป้เนี่ยก็เป็น fighter ที่แบบว่าโดนแบบ nerf มานิดนึงนะครับ แต่ก็คิดว่าส่วนตัวยังเล่นได้นะ นี่ทุบไปเพื่อน ขอนกโอ้โหไม่โดนว่ะ ยังไงโดนจับขาออกมาได้อยู่มั้ง โอ้โหโดนจับอีก flicker ออกมาแล้วจ้า โอเค skill หนึ่งของลิปโป้ก็จะเป็นการหวดนะครับ หวดได้3รอบนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็รอบที่3ก็จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับทุกคน ก็กะจังหวะการใช้ดีๆนะ skill 2ก็เป็นการปามังกรออกไปนะ สร้าง damage นะทุกคน โอเคช็อตนี้ก็ขอไปเติมเลือดก่อนนะ คือเลือดหมดจริงๆ ต้นเกมโดน trade กับบาเลนไม่ไหว ไม่มี ulti ส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการแบบว่ากดแล้วเพิ่มกันสถานะให้ตัวเองนะ แล้วก็สามารถดูดเลือดได้นะครับทุกคน โอเค ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นตัดเลือดนะ ยังไงเพื่อนได้อยู่มั้ง สวย โอเค last shot ไปนะ ชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นตัดเลือดนะครับ ไอเทมใหญ่นะ ตัดเลือดก็มี stat ที่ดีเลยนะ ก็ได้ลด cooldown แล้วก็ได้เกราะด้วยนะ ได้พลังโจมตีด้วยนะครับทุกคน ถือออกมาถือว่าคุ้มมากนะสำหรับลิโป้นะ การใช้ skill ของลิปโป้เนี่ยควรใช้ skill แบบว่าใช้ 1 ครั้งตี 1 ครั้งนะครับ เหมือนแบบว่า cancel animation นะ แบบอย่างเงี้ยใช้ skill ปุ๊บตี แบบกด skill ครั้งหนึ่งตีครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะแบบรีดประสิทธิภาพในการแบบใช้ damage หรือรวมกับ ulti ได้นะครับ มันจะแบบทำให้ลิปโป้เด้งเลือดตอน fight อ่ะไหวนะครับ กับแบบพวกสู้กับตัวอะไรก็ตามนะ ถ้าแบบเราใช้แบบ trick อย่างนี้นะ เป็นการ cancel animation นะครับทุกคน ใช้ skill ไปแล้วก็ตีนะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ skill ตีใช้ skill ตีอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าสร้าง damage ได้เยอะกว่าปกตินะที่แบบว่าใช้ skill ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยใช้ skill แบบไม่ตีอย่างเงี้ยไม่มี damage นะครับ ผมเห็นหลายคนอยู่ที่แบบว่าใช้ skill ไปแบบไม่ตีเลยนะ แบบใช้แบบ1 2 3ไปเลยนะสำหรับ skill แล้วก็2อย่างเงี้ย ควรใช้ skill แล้วก็ตีนะครับ ทุกๆ จังหวะของลิปโป้เลยนะ มันก็จะได้แบบความเร็วโจมตีด้วยนะ ในการออก skill นะครับทุกคน ลิปโป้เนี่ยมันโหดเลยนะสำหรับผมนะ ถ้าใครเล่นเป็นหรือ combo แอนิเมชันเป็นเนี่ยก็โหดเลยครับ ช็อตนี้ผมก็จะมาดักเพจนะ ดูรอเขาจ่าย skill ไปหมดก่อนนะครับทุกคน โอเคเขาหมดละ เนี่ยอย่างเงี้ยตีตีอย่างเงี้ยก็เจ็บละ โอเค ได้ฟ้าถอยเลยจังหวะนี้ไม่อยู่ละ ดูเลน Thunderbird ไหมเพื่อน มาหน่อยเอาหน่อยเปิด ulti ใส่เลยจังหวะนี้ปุ๊บตีออกโอ้โห ต้องตามแล้ว flicker หิว2สวย โอเค เอายังไงออกไม่ได้ขอตายก่อนแล้วกันเพื่อ เอาละครับก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ คือช็อตเมื่อกี้ผมแบบหมด skill ออกเลยนะครับทุกคนเลยผมว่า ยอมไปเลยนะ แบบยอมตายไปเลยก็โดดเข้าป้อมไปเลยครับ ช็อตเมื่อกี้คือมันหนีไม่ได้อะ ก็พยายามให้ป้อมตีนะครับ แต่แบบว่าเขาเอาสอยหัวก่อนนะเมื่อกี้ ก็มาแท็กกลางไปครับ ขอตังค์หน่อยขอ100คือแบบว่า creep กลางเนี่ยจำเป็นมากเลยนะสำหรับ offlane นะ ถ้า mage ไม่อยู่ควรมาเอานะครับถ้าไม่งั้นจะเสีย creep ฟรีนะ แล้วก็พยายามแบบ ทำรับ wave lane ตัวเองให้ได้บ่อยที่สุดนะ อย่าทิ้ง wave lane นะ มันจำเป็นมากเลยนะสำหรับ offlane นะ ถ้ายิ่งรับ wave lane ตัวเองได้ทุก wave เนี่ย คือแบบว่าดีมากเลยนะครับ ก็จะทำให้ offlane เล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีของนะ โอเค เงินก็มาเรื่อยๆ แบบเงินมาไม่ขาดสายประมาณนี้ทุกคน โอเค ก็ได้ตัดเลือดมานะ อารินก็จะเริ่มสู้เรายากขึ้นนะ ปล่อยให้เข้ากันไปนะครับทุกคน ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็น Spear of Longinus นะ ก็เป็นไอเทมเจาะเกราะนะครับ passive ก็จะแบบว่าตี สะสมได้ 5 ครั้งนะสำหรับการเจาะเกราะนะ เอฟเฟกของมันนะ แล้วก็ได้ลด cooldown ได้เลือดนะครับ ยังไงตีปุ๊บตี ยังไง ulti สวน เห็นไหมครับทุกคนใช้ skill กดแช่แข็งหลบไป ใช้ skill แล้วก็ตีนะ เนี่ยตี ตี ตี หาย โอเค สวยงาม ก็เดินเกมมาได้ด้วยดีนะครับสำหรับเกมนี้ก็สกอร์แบบ 3 ตัวเลยนะได้ kill 3 ตัวก็ถือว่าเราตังนำกว่าเพื่อนนะในทีมเนี่ยเราเกิดสุดแล้วตอนเนี้ย โอเคตีใช้ skill ตีใช้ skill ตีอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเห็นไหมสังเกตดูตรงทวนนะตรงทวนของลิโป้ใต้ passive นะมันจะแบบเพิ่มความเร็วโจมตีนะทับซ้อนกันได้10 ครั้งนะครับทุกคนตีไปเนี่ยอย่างเงี้ย ได้4 stack เห็นไหมก็จะลิโป้ก็จะตีเร็วขึ้นนะ ชั้นนี้ก็ได้ป้อมฟรีไปนะครับเพราะว่าอาเรนเขาไม่มากันนะเขาเลือกที่จะกันเลนกลางก่อนนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อจะให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง420 กว่า sub แล้วนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่กดติดตามกันนะก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะยังไง skill 1ตี ปุ๊บนะกด ulti สวนมาเลยเพื่อน flicker ออกแล้วจ้าไม่อยู่แล้วทำไมต้องเรียกเพื่อนมาด้วยอย่างนี้โดดสวนปุ๊บไปแล้วจ้า Help me ต้องวิ่งไปหาเพื่อนนะครับช็อตนี้ต้องให้เพื่อนรับเรานะ แอนเนตกำลังวิ่งลงมารอแอนเนตอยู่นะครับตอนนี้ ไปแล้วจะโดดทุบ skill 1โอ้ skill 2ไม่ตาย มังกรแทงคอ ไม่ตายได้ไงก็ไม่รู้ damage ไม่พอครับทุกคน ส่วนมากจะแบบว่าออกเป็นทางด้านยืนนะเป็นกึ่งนะ ไม่ใช่แบบ damage burst จ๋านะ โอเค เดี๋ยวปิดหลังก่อนน่าจะได้คู่เลยนะเนี่ยไม่หนีใช่ไหมตายไปโอเค double เปิด ulti ล้างคิดว่าไหวเหรอเพื่อนมาดิมาดิตีอยู่ดูเลือดเด้งเลือดปุ๊บหายโอเคสวยงาม ก็ไปทำเลนต่อเลยนะ double kill ไปนะช็อตนี้ โอเค triple kill สวยงามทำเลนขึ้นไปก่อนครับก็ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทอยเลยนะผมจะออกแบบเป็นจอเกาะเล็กมาก่อนนะครับ ก็จะเร่งเป็นทอยนะเพราะว่าเจอพวก mage เยอะเกินนะครับ ผมเลยขึ้นมาก่อนเลยนะ เจอ mage 3อย่างเงี้ยถ้าเขา late game มาเรา burst ไม่ตายนะเฮ้ยโดน burst ไม่ตายยังไง ulti สวนโอ้โหเขากิ้งว่ะหาย ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับคือแบบว่า skill 1ผมใช้จนหมดแล้วนะก็นึกว่าแบบเขาเสีย skill กิ้งไปแล้วนะแต่เขามี buff ฟ้าครับเขาเลยแบบกิ้งได้นะ กิ้งได้ไวขึ้นนะเราเลยพลาดไปช็อตเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคได้ถอยแล้วขึ้นเป็นลองกินูต่อโอ้โหโดนมาเลย2ตัว มา ulti สวน ยังไงหลบออกมาก่อนจังหวะนี้เอาเพื่อนมาเติมหายหมดนะยังไงดูเลือดแข็งอยู่แข็งอยู่เพื่อนเติมโอเคสวยงาม ถ้าเมื่อกี้ผมแบบยังขืนแบบว่าใช้ skill โดดใส่เขาเราอาจจะตายเองนะเพราะว่าโดน ulti อาเรนนะครับผมเลยแบบออกกด skill 1ออกหลบออกมาก่อนนะ ก็หลบได้สวยเลยนะช็อตเมื่อกี้ โอเค คือตังแบบเกิดมากเลยตอนนี้เราต้องดักก่อนนะ ยิ่งเลือดน้อยรู้สึกว่า ulti ของลิปโป้เนี่ยมันจะดูดเลือดแรงมากขึ้นนะครับ แบบนี้นะดูดิถ้าเลือดน้อยจะดูดเลือดแรงมากขึ้นนะหายโอเค ได้มาละต่อไปก็จะขึ้นเป็นยูเรียลแบนนะครับก็เอามากันพวกเพนนะ ไอเทมนี้ก็คุ้มเลยนะสำหรับที่แบบว่าเจอ mage 2ตัวขึ้นไปนะครับก็ควรเลือกได้นะครับไอเทมนี้ก็บวก stat ที่ดีเลยนะแบบความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ก็กันสถานะด้วยนะแล้วก็บวกเกราะเวทด้วยนะถ้าเราเลือดน้อยกว่า 50% นี่ยังไง ก็เป็นแบบไอเทมนึงเอามาสวนแบบสวนทางแบบพวก mage นะครับที่แบบว่าเราจะเอามากันตายได้นะ ถ้ามีไอเทมนี้ก็สามารถสวน mage ทุกตัวได้ครับ ยิ่งเป็นลิปโป้อย่างเงี้ยมันดูดเลือดได้นะ แล้วก็บวกทอยเข้าไปก็คือแบบเหมือนแบบไกอากับทอย2ชั้นเลยนะประมาณนั้นครับแต่ไอเทมนี้ผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะ สำหรับพวก fighter นะที่ใช้หรือพวก carry นะครับ โอเค ยังไงเพื่อนเราพยายามบีบ wave เข้าไปเรื่อยๆนะกดดันเขานะครับ เราเกิดแล้วเราทำอะไรก็สะดวกครับจังหวะนี้ตัวหลบปุ๊บปั๊บเป็นไงไม่โดน เป็นไง โชว์ท่าเท่ไปหนึ่งที โอ้ยอย่างนี้มาเลย ulti มาเลยเพื่อนไปโดดสับหายโอเคโคตรแรงนะช็อตนี้ ก็เราของเราเกิดไงเนาะ ของเราเกิดเวอร์แบบ damage แรงมากทั้งถึกทั้งแรงนะเพราะว่าไอเทมโจมตีตั้งแบบ3ชิ้นเลยนะ ก็ถือว่าไม่เลวนะ โอเค ทำ wave ขึ้นไปก่อนครับ ก็ไอเทมสุดท้ายก็จะออกเป็นเกราะเกิดนะ ก็ตามเซตเลยครับทุกคน ยังไงเพื่อนมาเลยช็อตนี้ไม่กลัวใครเลยนะเปิด ulti สวนเลยมาเลย4ตัวเหรอมา ulti สวนสวนสวนตีไปตีไปแรงบอกเลย stack ครบเก็บครบ7เลยนะเก็บครบ10ก็จะตีแรงตีเร็วมาก ถ้าเก็บครบ10นะ stack ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเป็นการใช้ skill นะครับก็จะทำให้ได้1 stack นะ กับ skill 1ครั้งนะก็เก็บสะสมได้10ครั้งเป็นพลังโจมเป็นความเร็วโจมตีนะสำหรับลิปโป้นะ โอ้โหโดนป้อมยิง ฮ่า วิ่งเข้าไปจังหวะนี้โอ้โห creep หมดเสียโลเวทไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูเลือดกับ creep ป่าก็ได้ ulti ใกล้มาละ ไปดันไปดันไปมาดิมาดิเพื่อน เก่งเจ๋งแค่ไหน ขอดูเลือดก่อนนะครับ โอเค ulti ไป โอ้โหอาเรนขี่เพื่อน ช่วยทันไหมเนี่ยเพื่อนทำไมต้อง flicker ไปทางนั้น เพื่อน flicker ไปทางนั้น โอ้โห ช่วยไม่ได้ไปแล้วจ้า เพื่อนน่าจะ flicker มาหาเรานะช็อตเมื่อกี้ คือแบบเพื่อน flicker ไปทางนั้นน่ะเลยแบบรับไม่ได้นะครับ มันไม่ถึงจริงๆนะ เมื่อกี้ โอ้โหเขาโดดตามมาเลย วิ่งตามมา วิ่งตามมา ฉันพร้อมเปิด ulti สวนนายตลอดเวลา นี่มาแล้วจ้า ตีไป skill ตี โอเค หาย เขาแบบเขาประมาทเกินไปนะ เขาไม่รู้แบบเขาน่าจะคิดว่าเราใช้ ulti ไปแล้วมั้ง เขาเลยแบบวิ่งล้วงเลยนะ เห็นแบบเลือดน้อยไม่ได้เลยนะนายเนี่ย ก็จะเป็นเซต item Arctic Orb ไว้นะ เพื่อสลับของนะครับทุกคน ตอนแบบเราตายอย่างเงี้ยเราก็ขายก่อเกิดสลับของเป็นแช่นะ ก็จะทำให้จังหวะในการเล่นง่ายมากขึ้นนะ ถ้าแบบ เราโดนลุมแล้วเราก็สามารถพลิก fight ได้นะ โอเค ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเล่น ริปโป้นะ ก็ลองเซตไว้ครับทุกคน ถ้าเราได้ก่อเกิดแล้วนะ ไม่ว่าจะฮีโร่ไหนก็ตามนะครับ ควรทำเป็นนะเทคนิคนี้ คือแบบจำเป็นมากนะใน rank สูงๆ โอเค ยังไงมาเลยเพื่อน เปิด ulti โดดใส่ 5 ตัวไม่กลัว ยังไง flicker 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 หาย flicker ยังออกมาได้อยู่ 5 ตัวก็ลุมไม่ลงครบจังหวะนี้ พวกนาย skill หมดแล้วใช่ไหมล่ะ เราจะตีป้อมได้นะเนี่ยช็อตนี้ โอ้โห เปิด ulti คิดว่าเข้ามั้ง ไม่เข้า คือแบบถึกมากเลยนะ ulti ตูเลนยังไม่เข้าอ่ะ มันน่าจะตายแล้วนะช็อตเมื่อกี้ โดน ulti ตูเลนยิง แต่มีทอยนะครับ มีทอยแล้วก็ดาบกันเวทนะยูเรียแบนของเรานั่นเองนะ โอเค ขึ้นไปบนละ ทำ wave ต่อนะ ก็สกอร์ก็สวยเลยนะ ได้มา 11 kill แบบงามๆนะครับ เข้าไปเลยจังหวะนี้ไม่กลัวใครด้วย ยังไงล่วงไปละอาเรนตีป้อม เปิด ulti ล้าง เอา ulti หาย ulti กิลเดอร์หลุดเลยเมื่อกี้ โดดไล่เลยจังหวะนี้ ยังไงตี ตี เอาหน่อย ตี ตี จะตาย ผมจะตาย โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะว่าใครจะได้ MVP นะครับ ก็คงไม่พ้นผมหรอกนะฆ่าตั้งหลายตัว ก็จบไปแล้วนะ โอเค ก็ผมก็ได้ MVP นะ เหรียญทองไฟเตอร์ Triple Kill โอเคครับ ก็ damage ทำไป 25% นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน